นามของข้ามีนามว่าไผ่เข้าใจไหมไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมพี่ต้องหยาบตั้งแต่ต้นคลิปเลยล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับอยู่ผมแว่นทานูกิและนี่คือเกม onmyoji arena มาอยู่กับหนึ่งในตัวละคร top 5 คีแอคตัวที่ 2 อย่าง mannendake นะครับผมจากคลิปแรกที่ทำยามาคาเซไปนะครับบอกเลยว่าโอ้ยยอดวิวถล่มทลายชิบหายบอกเลยว่าโคตรดีใจมากกับขอบพระคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะครับ <laughs> โอเคเข้าเรื่องดีกว่าคือว่าวันนี้นะผมจะมาเล่น mannendake พร้อมกับไอเทมใหม่ 2 ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือฟุซุโนมิทามะแล้วก็ Triple Q Power เนี่ยครับผมและนี่คือเซตไอเทมที่ผมเอาไปเล่นนะครับผมในเกมนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเซตที่ผมเซตไว้เป็นปัจจุบันนะครับส่วนทางขวาจะเป็นของเซตระดับ top เซิร์ฟนะครับผมถ้าไม่ชอบแบบผมก็เอาแบบ top เซิร์ฟไปเล่นก็ได้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับคนเลยนะอยากเล่นแบบไหนเราไปดูกันในเกมดีกว่าป่ะโอ้โหทุกคนชิบหายแล้วว่าเราไม่มี ADC เรามี sup 2ตัว <laughs> มึงจะเอามาทำไมวะเฮ้ย ตอนนี้กูจะอัดดีไหมเนี่ยเอาเหอะลองดูสักตั้งก็แค่รีบจบหรอวะเดี๋ยวมันจะเริ่มจากการฟาร์ม buff บนก่อนนะครับผม buff ฟ้านั่นเองนะฮะตีไปก่อนนะครับผม skill หนึ่งของพี่แกเนี่ยมี3เอฟเฟกต์นะครับผมก็คือ3รูปแบบนะถ้าทิ่มโดนศัตรูแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับผมดอกแรกจะเป็นแบบไม่มีอะไรมากนะครับดอก2จะ slow ศัตรูแล้วก็ไกลขึ้นนะครับดอก3ก็จะ stun ศัตรูแล้วก็ไกลขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ละรอบแม่งแรงมากเลยนะอย่าดูถูกนะ skill 2เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่แก ทิ่มโดนศัตรูเนี่ย skill 2มันจะรีให้นะครับผมสามารถ dash ได้เรื่อยๆนะอ๋อแล้วก็พี่แกเนี่ยมีตีแบบไม่สนเกราะจาก skill 1ด้วยนะครับสูงสุด 26% นะฮะจะเป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัตินะโอเคเหมือนช็อตนี้เลนล่างจะมีตีนะครับผมมาเอโยเราเปิดเข้าไปแล้วโอเคแม่งเอ้ยไม่เป็นไรยังมีตัวนี้อยู่ตัวนี้ยังเป็นของเราตัวนี้เราต้องได้ไม่งั้นเราจะเอาองค์เมียโดมา โอเคกูไม่ได้จริงด้วยเราเอาเมโดมาพลาดนะครับผมแบบนี้โคตรสวยเลยโอเค ulti ของ mannendake นะครับผมจะสามารถปีนกำแพงได้นะฮะ เดี๋ยวเรารอดูจังหวะก่อนนะเราค่อยโดดนะ เดี๋ยวนะแบบผมโอเคมึงแล้วกันมานี่นี่ไงแทงเพื่อนตามหน่อยเพื่อนตามหน่อยมันยังไม่มี ulti เราแทงต่อได้มันยังไม่มี ulti เรานี่โอเค ยังไงคุสะโอ้ยคุสะแฟดนะผมทุกคนถอยออกมาก่อนนะฮะใจเย็นนี่แน่โอ้โหคนที่จะถอยต้องเป็นกูตัดภาพมาช็อตตีปูตัวแรกนะครับผมก็เป็นของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหมาอย่างไวไปอย่างไวจากนั้นไม่นานในล่างก็มี war กันอีกแล้วนะครับผมเราก็ต้องไปนะตามสไตล์ของป่านักล่าอย่างพวกเราไอ้เหี้ยโดนใส่คุสะเรียบร้อยโอเคเราจะหนีไปไหนแล้วเพื่อนมานี่โอเคจังหวะนี้เราก็ได้ไม่เลยกี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โดโดเจ้า <laughs> โดโดเจ้าผมแล้วจังหวะนี้ผมก็หนีจากโดโดก่อนนะครับผมเห็นป่าศัตรูเลือดน้อยเนี่ยผมเลยใส่มันแต่ว่ามันเหมือนจะใส่ผมคืนผมก็เลยโยนแม่งเลยเรียบร้อยตัดภาพมาที่ช็อตเลนล่างนะครับผมรอบที่3แล้วขอแก้ตัวหน่อยเหอะรอบนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง โอ้โหมันดูไม่น่าเข้าเลยว่ะเดี๋ยวนะมันต้องมีโอกาสให้เราได้เข้าสักครั้งแหละไอ้เหี้ยนี่ยืน warp ได้ดิยืน warp พี่ส่งกลับบ้านทางลัดเลยน้องโอเคเอ้ยมึงงัดมันมาเสิร์ฟอีกรอบไปเสิร์ฟมันมาเดี๋ยวกูจัดการให้ไปเสิร์ฟมันมางัดมาเพื่อน โอเคนี่ไงเรียบร้อยได้ต่อวะได้ต่อไหมได้ต่อไหมเหมือนจะไม่ได้นะแล้วก็แวมพิล่าเหมือนจะมาด้วยไปดีกว่าเคเอาล่ะตอนนี้ผมได้เทมใหม่อย่างฟุซุโนะมิทามะมาแล้วนะครับผมพร้อมกับโอเมลโดที่บอกว่าถ้าฆ่าได้แล้วผมจะได้ stat พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่9แล้วนะ มาเดี๋ยวหาจังหวะเล่นก่อน ขอลองหน่อยว่าแรงแค่ไหนอู้หายเลยเป็นไงล่ะมึงภาพมาที่ปูตัวสุดท้ายนะผมจะเป็นของใครเป็นไม่ได้นอกจากของเรานั่นเองนะฮะโอเคและ item key หลักสุดท้ายอย่าง Triple Q Power ก็เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าน่าจะแรงจนอีกฝ่ายล้มแน่นอนขอทดสอบก่อนนะครับผมมามึงก่อนเลยนี่ไงหูหายเลยนี่เอาอีกตัวมาลำไงเอ้ยเดี๋ยวมึง <laughs> ชี้โคตรแรงแวะมาตีโอโรจิกับเนนกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตายเกิดจากเนนนะครับเพราะว่าถ้าผมตายเนี่ยเดี๋ยว item ที่ผมออกเดี๋ยวมันจะหายนะครับผมก็คือว่าเราจะเสีย 2,000 บาทฟรีๆเลยนะถึง stat จะดีแค่ไหนก็เถอะ มาจังหวะนี้แหละเอ้ยลองกับมันเลยดีไหม ไม่เอาดีกว่า <laughs> อย่าหาเสี่ยงกับมันนะครับผมเดี๋ยวนะแบบแวมพิล่าก่อนเลยนี่ไงตายโอเคผมได้ stat ของแวมพิล่ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะแรงอยู่นะฮะเดี๋ยวลองทิมกับ creep ดูดิมันจะเท่าไหร่อุ้ยดอกละ 2,000 ไอ้น้อง นี่ไงอู้สะดุ้งบอกเลยสะดุ้งเดี๋ยวก่อนนะผมหาจังหวะเขาก่อนเดี๋ยว สไลด์แทงโอ้ยครึ่งหลอดไงล่ะน้องอย่าหาเรื่องกับพี่ไผ่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอา <laughs> object เอาเลือดก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปใส่มันนะเดี๋ยวรอ ulti เราด้วยนะไผ่เนี่ยถ้าไม่มี ulti เดี๋ยวตัวมันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ low นิดนึงนะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ulti มันทำหน้าที่ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแยกดันหรือทำ damage แบบ kill นะโอเคมาจังหวะนี้แหละกูจะเกิดอ้าวไอ้เอ้ยกูจะเกิดแล้วใครมาตัดเกิดกูเนี่ยโอ้โหแล้วที่กูฟาร์มมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่เพื่ออะไรวะเว้ยเอ้ยแต่เกมนี้ก็เป็นอีกตานะครับผมที่โคตรมันเลยนะครับใครที่หาป่าที่เล่นง่ายแล้วก็แอ็กได้ในตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แนะนำเลยนะครับผม mannendake นะฮะเดี๋ยวจะมีอีกมาเยอะๆแน่นอนนะครับป่าแอ็กเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีอะไรสงสัยหรือว่ามี combo ไหนที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็นานบ๊ายบายครับผมอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น mannendake นะครับผมก็เรื่องของมึงไอ้สัส